คู่ต่อไปรู้โปรแกรมไหมน่ะ ไม่ไม่ติด กล้องก่อนไม่ต้องไปยุ่งกับไม้หรอก
เอา
รอบแปดทีมเราจะมีไลฟ์สดนะครับรอบแปดทีมนะครับเข้าฝากไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับในเพจซัปเปอร์วันนุกซอนะครับ เราเริ่มไลฟ์สดแล้วนะครับในเพจนะครับรอบแปดทีมนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจรอบแค่ไหนที่เนี่ย อีกทีเตะมุมมาเสาสองลูกนี้โอ้โหนี่เสาสองชาร์จไม่ชัวร์เป็นบอลหลุดเสาสองไป ไม่ได้มีการเจตนาทำร้ายครับนี่ไงโอ้โหคิงอินลูกโดน โอ้โหสำหรับแค่ไหนจูเนียร์ครับ หมุนกล้องให้ทันดีเฮีย ไม่หมุนเลย
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับแซงเฉยเลยครับ หาใหม่แค่ใน
Leave
ใช่ โอ้โหเสร็จเสร็จ สมองโอ้โหถูกทางถูกยาวแบบนี้ครับโอ้มาที่ หาใหม่กิติศิลป์ปฏิเสธลูกนี้ตีครับจ้าข้างหลังครับขอโทษกันด้วยครับ นี่ครับขอบคุณมากครับ ลูกนี้ฟรีคิกครับ ในกิติศิลป์ หยอกไปซ้ายเสาสองได้เสา เสาสองคุณพ่อครับหมายที่กิติศิลป์กิติศิลป์ให้มาที่หมายเลข สิบเจ็ดเติมสิบเจ็ดทะยานไปลูกนี้ โอ้โห ไม่ถึง ไปแล้วแต่ทำไมมาที่นี่ทันไหมไม่ทันครับลูกนี้เป็นฟรีคิกครับที่กิติศิลป์กิติศิลป์ให้หมายเลขเจ็ดเจ็ดถึงมาไปสิบสิบ เซฟน้องเกมมาลูกนี้ครับโอ้โห สำหรับแกนจูเนียร์ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังมีเวลา มาอยู่ในทีมแปด ทีแปดดึงดึงขอซ้ายออกไปทางซ้ายมาที่สิบสิบแทงมาที่แยงมาครับไม่ทันแค่ไหนจูเนียร์ กิตสิงห์ลูกนี้จะไปครับเล่น หนึ่ง มาเจ็ด เจ็ดให้มาที่สิบสิบเข้าซ้ายลูกนี้แปดว่าไงตกกิตสิงห์ยังได้สกัดที่บอลแค่ไหนยังอยู่มาที่หมายเลขสิบครั้งหนึ่งของกิตสิงห์กิตสิงห์มาที่แปดแปดให้มาทางกลางลูกนี้ใส่ถูออกมายังเก็บได้ที่หมายเลขสิบเจ็ดระวังกันด้วยจังหวะนี้ มาใหม่ครับที่กิตสิงห์ ในกิตสิงห์กิตสิงห์ให้มาไปที่แปดแปดมาเทียงมาที่เจ็ดยังอยู่หมายเลขแดงในโตแล้วจังหวะนี้เลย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 โอ้ ออกนี่ลูกนี้ต้องมีไฟแน่นอนครับ นี่เป็นจังหวะตัดเกมนะครับแต่ว่าขอโทษกันครับขอบคุณมาก นี่เป็นช่วงท้ายเกมครับอาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายก็เป็นได้ครับสำหรับ แพ้ในจูเนียร์ แพ้ในจูเนียร์ลูกนี้จังหวะนี้หมายแปดทำไงย่องเข้าไปให้เสาสองหมายเลขสิบที่ โอ้ย